สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nupum Channel นะคะ วันนี้นะคะเราก็มีพัสดุมา unbox กันอีกแล้วนะคะทุกคน นี่เลย นี่นะคะ หนึ่งชิ้นนะคะวันนี้ แต่ว่าเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยค่ะทุกคนนะคะ ก็เป็นเสื้อกุยเฮงเหมือนเดิมนะคะทุกคนสำหรับใส่กินเจปีนี้นะคะ ปีหกแปดเนาะ ก็เดือนนี้ก็เดือนสิงหาแล้วนะคะทุกคน กันยาเดี๋ยวตุลาก็กินเจกันอีกแล้วนะคะทุกคน เราก็เลยสั่งเสื้อกุยเฮงมาอีกแล้วนะคะ ปีนี้เป็นลายใหม่นะคะ มี มี มีลายใหม่นะคะทุกคน ก็คือเป็น เป็นลายที่ผลิตใหม่ทุกปีนะคะทุกคน จากร้านเดิมเลยนะคะ ร้านหูยันจีนภูเก็ตนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะคะ ว่าปีนี้เราสั่งลายอะไรมาบ้างนะคะ นี่นะคะทุกคน ปีนี้เราสั่งมาสามตัวนะคะ นี่ สามตัวเลยค่ะ นี่เลย เราสั่งมาสองลายนะคะ แต่สามตัวนะคะ ก็มีของเรากับของหม่าม้านะคะ นี่ ส่วนของป๊าป๊าก็คือป๊าป๊าไม่ ไม่ใส่เสื้อสไตล์นี้นะคะ ก็เลยไม่ได้ซื้อมา เพราะป๊าบอกว่าป๊าไม่เอานะคะ ไม่ชอบใส่ ไม่ถนัดใส่นะคะ จะคนละสไตล์กัน ก็เลยได้นี้มานะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะคะ ทีละตัว เริ่มจาก อืม ตัวนี้ก่อนนะคะ นี่ อ่ะ นี่นะคะ ตัวแรกนะคะทุกคน ไซส์ S เหมือนเดิมนะคะทุกคน เป็นไซส์ S เหมือนเดิมนะคะ นี่เลย ไซส์ S เหมือนเดิมนะคะ นี่ อ่ะ ลายแรกนะคะ ก็จะเป็นลายอาม่า ลายอาม่ากวนอิมนะคะ กับลูกศิษย์นะคะ ปีนี้น่ารักมากเลยทุกคนดู นี่ให้ดูชัดๆนะคะ ใกล้ๆนี่ ปีนี้คือแบบน่ารักมากทุกคนดูสิ นี่ น่ารักมาก ชอบมากเลยทุกคน ส่วนอันนี้เป็นข้างหน้านะคะทุกคน ก็สวยเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนนี่ ข้างหน้า เดี๋ยวเราใส่ให้ดูนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนลายแรกนะคะ นี่ นี่เลย ลายอาม่ากวนอิมและลูกศิษย์นะคะ นี่เป็นส่วนของด้านหลังนะคะ พอใส่ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่เลย นี่คือไซส์ S นะคะทุกคน ไซส์ S เป็นไซส์เล็กสุดนะคะ อก สี่สิบสอง นะคะทุกคน นี่เลย ใส่สบายๆค่ะทุกคน สวยด้วย เนื้อผ้าเขาดีนะคะทุกคน แล้วก็ลายสวยแล้วก็น่ารักถูกใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลายที่สองต่อกันเลยนะคะ ต่อมานะคะ ตัวที่สองตัวที่สองตัวนี้ก็ลายเดียวกันนะคะทุกคน นี่ ไซส์ S แล้วก็เป็นลายอาม่ากวนอิมและลูกศิษย์นะคะ เหมือนกันนะคะกับตัวที่เราใส่ตัวนี้เลยนะคะ ตัวแรกเมื่อกี้ อันนี้เป็นของหม่าม้านะคะ เราสั่งมาให้หม่าม้านะคะ มาดูตัวที่สามกันนะคะทุกคน นี่ นี่ตัวนี้นะคะ นี่ ลายเจเจหยกลื้อนะคะ แต่ว่าเป็นเจเจหยกลื้อเด็กนะคะ องค์เด็กนะคะ น่ารักอะทุกคน นี่ น่ารักมาก คือลายเจเจหยกลื้อนี่จะมีลายที่เป็นองค์เล็กอย่างนี้นะคะ กับองค์องค์โตนะคะ แต่ว่าเราอะชอบเจเจองค์เล็กองค์นี้น่ารัก แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่ สวยน่ารักมากทุกคน เจเจองค์เด็กนี่ เรามาใส่กันให้ดูนะคะ นี่นะคะทุกคน และนี่ก็เป็นลายเจเจหยกลื้อนะคะ นี่ นี่เลย น่ารัก นี่เป็นด้านหลังนะคะทุกคน ต่อมาด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เลย นี่เลยค่ะ ใส่สบายแล้วก็ลายสวยน่ารักด้วยนะคะทุกคน นี่เลย อ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างหลังอีกทีนะคะ นี่ โอเคค่ะทุกคนและนี่นะคะก็เป็นเสื้อกุยเฮงทั้งหมดที่เราสั่งมาในปีนี้นะคะสำหรับกินเจปีนี้เนาะปีหกแปดเนาะก็มีสามตัวนะคะที่เราสั่งมาปีนี้ก็คือเป็นสองลายนะคะทุกคนปีนี้เราสั่งมาสองลายก็คือลายอาม่ากวนอิมและลูกศิษย์นะคะกับลายเจเจหยกหรือองค์เด็กนะคะทุกคน แล้วก็ ปีนี้ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราสั่งมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ นี่เลย ปอมปอมนั่นเองนะคะทุกคนเขาเรียกว่าปอมปอมใช่ไหมคะปอมปอมมัดผมเนาะนี่เราสั่งมานะคะสีขาวล้วนเอาไว้ใส่กินเจปีนี้โดยเฉพาะเลยค่ะนี่ เราสั่งมาโดยเฉพาะเลยนะคะสั่งทำมาเลยนะคะนี่สีขาวล้วนเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่นะคะเป็นแบบนี้ ตรงกลางตรงนี้จะเป็นดอกบัวนะคะ แล้วก็ มีกระพวนกระดิ่งนะคะ เสียงดังเลยนี่ ก็ปอมปอมวันนี้นะคะคู่นี้เนี่ยเราก็สั่งมานะคะจากเพจของน้องสมายนะคะ เพจของใช้ และโบพระจีนบายน้องสบายสมายนะคะนี่เราสั่งมานะคะราคาไม่ไม่แรงเลยนะคะราคาไม่แพงนะคะทุกคนแล้วก็สวยด้วยนี่ สวยถูกใจมากเลยสั่งได้ตามที่เราต้องการออกแบบได้เลยนะคะทุกคนนี่ นี่เลยค่ะ ไม่สีขาวล้วน ไว้ใส่กินเจ ปีนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนสำหรับ unbox พัสดุในวันนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะทุกคนถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะสนใจนะคะเสื้อกุยเฮงหรือว่าจะเป็นปอมๆแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะคะไว้สำหรับใส่กินเจปีนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะแปะชื่อร้านไว้ให้นะคะทั้งร้านของเสื้อแล้วก็ร้านของปอมปอมมัดผมนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะแปะชื่อไว้ให้อีกทีนึงนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ